ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่ 3 เดือนตุลาคมครับกับช่วงเที่ยงของวันนี้ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านเนวินชิดชอบกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยทัศนะส่วนตัวและออกมาชี้ถึงผลงานในสนามของช้างศึกว่าโค้ชต้องเป็นคนรับผิดชอบและออกมายอมรับเลยครับว่าไม่สนในการนั่งเก้าอี้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับทางด้านเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของทางด้านเนชั่นออนไลน์ตรงไงเครดิตกันด้วยครับถึงประเด็นของผลงานของช้างศึกที่ผ่านมาหลังทำได้เพียงแค่จบอันดับที่ 3 ในศึกคิงคัพครั้งที่ 48 จนทำให้แฟนบอลออกมาวิจารณ์การทำงานของสมาคมและเรียกร้องครับให้รับผิดชอบต่อผลงานในช่วงที่ผ่านมานั่นเองแหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านเนวินชิดชอบครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าผลงานที่ผ่านมานั้นโทษนักเตะและสมาคมไม่ได้ตนมองเลยครับว่าต้องโทษโค้ชเพราะโค้ชเป็นเหมือนเชฟที่มีหน้าที่เลือกว่าจะเอาหมูไก่ผักหรืออะไรมาปรุงอาหารให้มันอร่อยให้คนกินได้เชฟต้องรู้ครับตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรในฐานะที่คุณเป็นเชฟคุณรู้อยู่แล้วเพราะหน้าที่ของโค้ชก็คือเลือกนักฟุตบอลเป็นเชฟครับแต่ขอโทษนะหากปรุงอาหารแล้วสุนัขไม่รับประทานมันไม่ใช่ความผิดของผักหมูไก่หรือซีฟู้ดเลยมันไม่ใช่ความผิดของสมาคมเพราะสมาคมครับไม่ได้มีหน้าที่แค่จัดการแข่งขันแต่โค้ชมีสิทธิ์มีอำนาจตามหน้าที่ฟีฟ่าได้อยู่แล้วว่าจะเลือกใครแต่เมื่อเลือกแล้วมาปรุงอาหารไม่อร่อยครับผลการแข่งขันไม่ดีเด็กเล่นไม่ได้ตามเทคนิคที่วางเอาไว้ปัญหาก็เกิดจากเชฟเมื่อเทียบกับฟุตบอลก็คือโค้ชคำตอบก็มีแค่นั้นและทั่วโลกเขาก็เป็นแบบนี้เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับโค้ชก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบอัตโนมัติอยู่แล้วครับบอกไม่ได้ว่าผมผิดพลาด 45 นาทีเองที่เหลือผมทำดีหมดไม่ได้หรอกเพราะทุกวินาทีในสนามของโค้ชอาชีพและนักเตะอาชีพมีค่าและมีความหมายเสมอโดยเฉพาะโค้ชของช้างศึกครับที่ต้องแบกความหวังของคนทั้งประเทศถ้าเป็นโค้ชของบุรีรัมย์ผมไม่อยากพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับและเมื่อถูกถามครับว่าหากมีโอกาสเลือกเชฟมาปรุงอาหารได้หรือเป็นนายกสมาคมครับจะเลือกใครโดยนายใหญ่ของทางด้านปราสาทสายฟ้าหรือคุณเนวินได้ออกมายอมรับในข้อนี้แหละครับว่าตนคงตอบประเด็นนี้ไม่ได้เพราะคงไม่มีสิทธิ์เลือกและไม่ได้อยากใช้สิทธิ์นั้นด้วยให้ดูแค่วิธีการปรุงของงานของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดการจัดการของทีมและการเลือกโค้ชนั่นคือคำตอบว่าผมปฏิบัติเลือกหรือยังไงหรือผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรเลยครับและโดยทั้งนี้ครับนอกจากนี้ครับยังเปิดเผยถึงคำถามเลยครับว่าหากสมาคมอยากนำบุรีรัมย์โมเดลไปใช้โดยทางด้านคุณเนวินครับก็ได้ออกมาตอบเลยครับว่าบุรีรัมย์ให้ความร่วมมือทุกอย่างอยู่แล้วในช่วงฟีฟ่าเดย์เพราะมันคือกฎกติกาของสากลทุกวันนี้ครับเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าในฐานะแฟนบอลผมไม่ได้ปกป้องสมาคมหรือนายกสมาคมผมหวังว่าหน้าที่ของสมาคมครับในโลกก็แล้วแต่เขามีหน้าที่จัดการแข่งขันและสนับสนุนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของช้างศึกส่วนสุนัขจะรับประทานได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเชฟที่มาปรุงนั่นเองแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเรามากันที่ประเด็นของทางด้านช้างศึกกันหน่อยครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านช้างศึกครับหวังที่จะได้ทางด้านเทพมุยหรือทางด้านธีรศิลป์แดงดาครับไปล่าตาข่ายให้กับทีมในรายการของทางด้านอาเซียนคัพ 2022 นั่นเองนะครับ โดยในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับความคืบหน้าในการเตรียมทีมช้างศึกครับหรือฟุตบอลทีมชาติไทยครับเพื่อที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนภายใต้ชื่อใหม่ครับการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ครับซึ่งอยู่ในกลุ่ม A รวมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย กัมพูชาบรูไนหรือติมอร์เลสเตโดยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม จนถึงวันที่ 16 มกราคมปี 2023 นั่นเองครับ และโดยในขณะเดียวกันเลยครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ให้ทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับได้พักในช่วงคิงครับครั้งที่ 48 ครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องจากสภาพร่างกายของทางด้านเจ้ามุ้ยยังไม่ฟิต 100% แต่ทว่าครับก็เตรียมที่จะหารือกับต้นสังกัดเดอะแรบบิทเพื่อที่จะเรียกตัวเข้ามาป้องกันแชมป์ของทางด้าน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 อีกครั้งเพราะมองว่าด้วยประสบการณ์ของทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองครับยังสามารถใช้งานได้เลยครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางด้านธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าคนสำคัญของทางด้านช้างศึกทุบสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในศึกของทางด้าน AFF ของทางด้านนออารัมชาครับตำนานของทางด้านสิงคโปร์ไปในครั้งที่ผ่านมาโดยทำไปทั้งหมด 4 ประตูในรายการดังกล่าวรวมเป็นแล้ว 19 ลูกในตอนนี้ครับเท่ากับว่ายังไม่มีใครที่สามารถเท่าเทียมกับทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้เลยแถมเหนือกว่ารุ่นพี่ของทางด้านช้างศึกอย่างทางด้านวรวุฒิศรีมาคะถึง 4 ประตูอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ออกมาเปิดเผยปัญหาในการเตรียมทีมของทางด้านสวาทแคทในฤดูกาลนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับหัวหน้าผู้สอนของทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซีได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังคุมทีมเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป1-0 ในศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2022 นัดที่ 7 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดต่อกันแล้วเลยครับ และในขณะที่ล่าสุดครับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าการเตรียมทีมของเราเจอฝนตกหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ทำให้เตรียมทีมครับได้ยากหน่อยขอนแก่นครับก็คงเจอปัญหาเดียวกับเราการได้7แต้มจาก3นัดก็เสียใจนิดหนึ่งที่ไม่ได้9คะแนนเต็มซึ่งเรามีโอกาสที่จะได้ทุกๆเกมครับเราพยายามที่จะเรียนรู้ผู้เล่นวันนี้ก็ได้เรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของ character ของผู้เล่นก็รู้สึกภูมิใจกับผู้เล่นที่พยายามทำงานอย่างหนักและทำออกมาได้ดีในการแข่งขันครับเรามีเปลี่ยนเทคนิคซึ่งผู้เล่นของเราค่อนข้างที่จะทำได้ดีพอสมควรผมและทีมสตาฟครับก็ได้เตรียมแผนไว้ 1-3 แผนที่จะลงไปเล่นในเกมวันนี้ก็พอใจถึงเกมจริงๆเลยครับก็สามารถทำได้เลยครับและทั้งนี้ครับการไปเยือนลำปางครับในเกมต่อไปมันค่อนข้างที่จะไกลและใช้เวลานานหน่อยเราก็ได้เรียกผู้เล่นกลับมาวันจันทร์เพื่อที่จะเตรียมทีมในแต่ละเกมแต่ละสัปดาห์เราพยายามเตรียมทีมครับให้พร้อมกับทีมที่เราต้องเจออยู่แล้วผมมีความเชื่อมั่นเลยครับว่าแต่ละเกมหรือว่าเกมต่อไปเราจะมีโอกาสเก็บ3แต้มเพราะเราครับไม่แพ้มา 2-3 เกมเลยครับทำให้ทีมมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นในการเดินหน้าที่จะเก็บแต้มต่อไป และตอนนี้ครับทีมของเราครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลยครับพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการเสริมผู้เล่นที่ดึงเข้ามามีส่วนด้วยผู้เล่นที่ยืมมาครับเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับเราเขาก็พยายามทำบางอย่างเราเองก็พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆกับทุกคนที่ย้ายเข้ามาทุกคนครับทำงานหนักแม้เขารู้เลยครับว่าเขาย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวแต่เขาก็ทำงานหนักในทุกๆวันและทำได้ดีด้วยในทุกมุมครับก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปครับโดยเฉพาะเรื่องของการจับสกอร์มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อไปครับและในเรื่องของฟิตเนสผมภูมิใจมากที่เราพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเลยครับโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาราซีครับก็จะบุกไปเยือนลำปาง FC ในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมครับที่สนามกีฬาจังหวัดลำปางเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ